เสียงอะไรตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะ
หนูวิ่ง
เราย้ายบ้านไหม
โอ้รอมานานหลายปีแล้วเพิ่งคิดได้เหรอเนี่ย
พรุ่งนี้พาลูกย้ายบ้านเนี่ยหนี
ไปไหนดี
อะไรวะ เฮ้ยใส่ได้ยังไงผมไปลุยเหรอเนี่ยแล้วริวเอาอะไรไปบ้างลูกจะขนอะไรไปบ้าง
ไม่เอาเลย
อะไรไปบ้าง
เอาไม่เอาเลย
ว้าวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนโป๊ะปิดก่อนปิดก่อนโป๊ะปิดก่อนปิดก่อนโป๊ะ
นี่ไง
ทุกคนค่ะเจ๊ก็บ่นตลอดเวลา
ทุกเช้าเลย
ว่า ว่าบ้านรกบ้านสกปรกเอ้าตัวเองไม่เก็บอ่ะ
เจ็บแล้วเว้ย
จะไปดูบ้านหลังใหม่อ่ะ
ฮะ
ไปดูป่ะเดี๋ยวพาไปดู
จริง
ไปดูก่อนนะเออ พูดเรื่องจะย้ายบ้านดีใจทุกทีอ่ะคือบ้านหลังนี้อยู่กันสิบห้าคนป่ะ
ยี่สิบแล้วมั้ง
<laughs> อยู่กันสิบห้าคนนะครับก็เป็นบ้านแบบของเยอะนี่บ้านไม่ได้เล็กแบบมากหรอกแต่ว่าแต่ว่าของเยอะแต่ก็ไม่ใหญ่นะบ้านไม่ได้แบบปรับปรุงมานานแล้วอะไรเงี้ย
เอาคฤหาสน์ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้พาไปดูคฤหาสน์ของจริงเลยแต่ก็ยังตีอยู่ถ้าเกิดจะสร้างบ้านหลังใหม่ต้องต้องทำยังไงอันนี้ก็คิดถึงแต่แบบครัวตู้เสื้อผ้าสถานที่เล่นให้ลูกไอเราก็ห่วงเรื่องที่จอดรถจะต้องแบบมีให้มันดีเดี๋ยวจอดไม่พอก็ไม่รู้ย้ายทำไมใช่ไหม
เขาเรียกว่าย้ายไปที่ที่ดีกว่าเหมาะสมกว่า
ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมเตรียมจะพาเจ๊ย้ายบ้านเจ๊ลูกย้ายบ้านเราไปดูกันว่าโครงการที่ผมจะย้ายไปเนี่ยเป็นแบบไหนมีอะไรพิเศษทำไมบอกย้ายบ้านต้องดีใจกันนะวะ
มันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เยาว์วัยเด็กแต่เราก็อยากได้บ้านแบบมีตรงนี้มีตรงนั้นมีตรงนู้นมีตรงนู้นแต่ว่าเราก็ยังหาไม่เจอบ้านแบบนั้นอะที่มันมีแบบเหมาะสำหรับเราและเหมาะสำหรับทุกคนในบ้าน
เออว่ะรถเราแม่งก้ำกึ่งว่ะบางคันเตี้ยแล้วก็อีกบางคันสูงมากปะวะ
เออ
เฮ้ยที่ไหนมันจะรองรับได้วะเขาบอกว่าให้เราไปดูก่อนเขาบอกรถแบบไหนคุณรถรถคุณเบียร์ก็จอดได้เขาบอกไงเขากล้าพูดอ่ะ ผมไม่เคยคิดจะย้ายบ้านนะคืออยู่บ้านนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคทุกอย่างละจนมาเจอที่นี่เดี๋ยวไปดูกัน
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever.
เราก็จะย้ายบ้านนะครับรถก็เยอะแยะไปดูว่าบ้านหลังใหม่จอดได้เปล่ารถขนาดนี้มีรถสูงรถเตี้ย ไปเว้ยเฮ้ยเท่มากเลยว่ะเฮ้ย เอ้ยนี่แล้วทำไมต้องเอาตุ๊กตาไปด้วยเอาตุ๊กตาย้ายด้วยเอ้ยโห
เพื่อนครับแล้วก็พาเพื่อนย้ายบ้าน
เราอะห่วงแค่อะไรรู้ป่ะที่จอดรถมันจะพอป่ะบ้านใหม่
เราห่วงที่เก็บของ
ห่วงอะไรอีกนี่คนอื่นเขาถือ Hermes กันนะครับนี่ดูเจ๊ถือ วันมันแม่ทำผมทำผมอะไรเนี่ย
Nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying higher.
เอาไปขึ้นรถเด็กๆ
แม็กควีนบาย
ถ้าเรียกว่านี่ว่าไง แม็กควีน bye
เอาคันไหนไปเนี่ย
อ้าว
เราขับคันนี้
เฮ้ยเราคันนี้
ทำไมอะ
เราชอบวิวสูงๆ
อะไรวะ
ตอนเตี้ยๆขับไม่เป็นสตาร์ทไม่ติดด้วยคันที่แล้วอ่ะโอ้สตาร์ทตรงไหนอ่ะ เข้าเกียร์ไงวะ
ก็คืออยากรู้ว่าแบบว่าเนินเนินสูงๆเข้าได้เปล่ากับอันเนี้ยอันนี้คือสูงผิดปกติมากนะคันเนี้ย
อาจจะเข้าไม่ได้นะ
เอาไปพี่ดูขึ้นรถเฟอร์อะไรเฟอร์รารี่ไง
ไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ครับ
เคนขึ้นมันด้วยอ่ะ
ใช่ดูที่ใครถึงก่อนขนาดเร็วกว่า
พ่อปาแน่
ว่าป่าแน่เลยใช่ไหมเอานี้ไปขึ้น
เคน bye ริวก่อน
ฮะ
มาดี
bye เคนเอ้ย bye ริวเคนอันนี้ลูก
อ้าว เอาไป
อันนี้ด้วยนะมี backpack ของ you ด้วยนะเออกอดไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเปิดประตูให้นะ
เฮ้ย เอ้ยไอ้นี่เอามาอะไรวะ
กวง
กลัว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 พี่ดิวไปบ้านกันเลยพี่ดิว
กลัว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ดิวชอบบ้านแบบไหนบ้าง
บ้านแบบสองโค
ฮะ
บ้านแบบวงกลม
เอาบ้านแบบวงกลม เอาบ้านแบบวงกลมคืออะไรวะ บ้านวงกลมมีที่ไหนอะ รอพี่เหมียวดิบอกพี่เหมียวเร็วดิ
ชนเลยชนเลย
เราบอกริวจะไปแล้วพูดดิริวจะไปแล้ว
ยิวจะไปแล้ว
จะไปแล้วโว้ยดิ
ไปเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
พร้อมไหมครับ Are you ready? Yes. Okay.
I may never touch the ground. It may not be my birthday.
มันจะพ้นไหมอ่ะ Oh my god Oh my god รถใหญ่มากโอ้ไม่เอาแล้วที่หลังขับเฟอร์รารี่ดีกว่านะเคนเนาะเฮ้ยเราคันนี้
ทำไมอ่ะ
เราชอบวิวสูงๆ
But I just wanna celebrate. I just wanna celebrate.
เคนครับเคนอยากได้บ้านกี่ชั้น three หรอแล้วเคนอยากอยู่ชั้นไหนอ่ะ ชั้นที่มีโปเกมอนอ๋อแล้วเคนอยากได้ห้องสีอะไรอ่ะ สีฟ้า แล้วเอาเอาเพื่อนโปเกมอนไว้ในห้องด้วยไหม
ไม่เอาไปของจริงเลย
เอาโปเกมอนของจริงเดินอยู่ในห้องเหรอ ฮะ
โอ้ยเคนมาเคนมาเคนมา
ดูในนี้
เห็นไหมเคนมาแล้วโอ้ยเคนมาแล้ว bye bye เคนดิ bye bye เร็ว
มาม่า
<laughs>
Cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.
พี่อยากได้บ้านกลมๆเนาะกลมๆบ้านกลมๆบ้านกลมๆใช่ไหมแล้วเตียงนอนเอาสีอะไรเตียงนอน
เล่น
There's magic coursing throughout my veins. I don't want it to stop.
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อบ้านเป็นทรงวงกลมนะ หรือเคนจะเอาบ้านเป็นทรง triangle ไหม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ยเคนอย่าพึ่งนะเคนอย่าพึ่งนะเคนอย่าพึ่งนะ
กงเก
โอ้นี่ถึงแล้ว
บังบังเงโชกะโก
location โคตรดีเลยนะครับ
กะดีมันโน
อยู่ตรงเลียบทางด่วนนะครับเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะ
บุลมเนี่ย ไม่ได้รับเราบด
เลยเซ็นทรัลอีสต์วิวมาหน่อยนึงนะ
I just wanna celebrate.
เข้ามานะครับในโครงการนะ Noble Curate นะ มาแล้วนี่วนมาโอ้บรรยากาศดีวันนี้เนาะฟ้าสวยด้วย ว้าว สวยไหมโอ้สวยมากเลย
All night.
อุ้ย อุ้ยมีสระว่ายน้ำให้ลงด้วยอะเคน เคนต้องไปเลือกนะว่าเคนจะเอาเอาตรงไหนอะลูก one อันนี้อันนี้เขามี number อันนี้ sixteen อันนี้ one เคนเห็น one ไหมเห็น number one ไหม number one เขามี number เคนเอา number อะไรเคน number อะไรเคน number อะไร
ว่าจะประมาณนี้
ดีไหม
ดี
ดีใช่ไหม
ดี
บ้านกลมๆเอาบ้านกลมๆบ้านบ้านแบบไหนเดี๋ยวได้บ้านแบบไหน
ได้บ้านนี้
อยากได้บ้านใหญ่ๆบ้านเล็ก
ช่วยคนในบ้านมันดันได้เลย
ใช่แล้วตรงนั้นมีของมีที่เล่นด้วยมีที่วิ่งเล่นด้วย
ว้าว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 
แล้วแล้ว แล้วขับดุกดิกตรงนี้ได้เลยนะเท่เลยเอาป่ะ
ว้าวว้าวว้า
โอ้ยอยากอยู่ไฟฟ้าก่อนฟ้าอยากอยู่ไฟฟ้าเอ้ยอย่าพูดเอ้ยเอ้ยดีใจดีใจดีใจ เอ้ยบ้านสวยไหมเนี่ยบ้านสวยไหม เออครับนี่เราอยู่ในโครงการ Noble Curate นะครับเป็นโครงการที่มีเป็นเหมือนที่ดินแบบสิบห้าแปลงนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะเมื่อกี้นี้เขาชวนมาดูกันนะต้องกลับไปทำงานหาตังค์กันนะเจ๊อยากย้ายมาเป็นอะไรเนี่ยไอ้นี่ ร้องไห้อยากย้ายบ้านวะเฮ้ย
เคนเลือกแปลงที่ number one ครับ number one ครับ หมายเลขหนึ่งครับ เคนเอาแปลงเบอร์อะไร
เมื่อวาน
เอา number one นะครับ โอเค
เอายังไงเอายังไงเอาชีวิตอะ ชีวิตเอายังไง อึบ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 ไปครับบ้านหลังใหม่ไป
มาเชน
แล้วมาเคนรอรับเดี๋ยวพ่อป่ารับเคนก่อน เอ้ยถึงบ้านแล้วเว้ย
เขาเลือก number one พี่เลียวเลือก number อะไรครับ
เอ้ย
ไอ้ number one นะ
number อะไรครับไป
อะไรนะ
เอา number one อะไร
ไปดูกัน
อะไรนะ
น้องเขาเลือก number แล้ว
เอา number อะไร
พูดอะไรวะเคน เคนเคนพี่ดิวอยากได้บ้านหลังเนี้ย อ้าว เฮ้ย
เคนบอกว่าพี่ริวต้องเลือก number one แน่ๆเลย
เคนไม่มีกระเป๋าอะ เคนไม่มีกระเป๋าอะ
เอาไปเดินดูซิว่าบ้านหลังไหน number one
นี่
เนี่ย
ไหน
number one
ไหนเอา number one เขาบอกเขาจะเอา
ไหน
number one
อ้าวไปจูงไป
บ้าน number one
นี่โครงการเขาล่มลื่น
จุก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 เฮ้ยเฮ้ยตุลาเดินแล้วต้องจักกระดือจักกระดือจักกระดืออย่างเงี้ยเลยเหรอ
ขาดไอจังนะลูกสาวเขาไปเรียนหนังสือนะวันนี้นะ
พี่ไอบอกว่าให้ริวกับเคนเลือกให้หน่อย
อ๋อเลือกให้เลยใช่ไหมเออเขาสอบอยู่
เฮ้ยตัวอะไร อะไรอ่ะธรรมชาติมาก
เออ เด็กก็น่าชอบนะครับเล่นดุกดิกได้ได้
อันนี้ลูก
อ่ะปล่อยเขาเดินนั้น
เอาคุยกันเองเมียงมาตัวอะไรตัวอะไรน่ารักไหมอุ้ยลูกลูก
ฮะ นี่ให้มาดูบ้านไม่ให้ดูไส้เดือนเว้ย
สวัสดียัง
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
เฮ้ย
อ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสามสี่ห้านี่เห็นสนามหญ้าไหมอันนี้คือบ้านเดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านตรงนี้เคนอยากได้บ้านแบบไหนเมื่อกี้พี่ริวบอกพี่ริวแบบอยากได้บ้านกลมๆอ่ะเคนอยากได้บ้านแบบไหนพี่ริวบอกอยากได้บ้านกลมๆใช่ไหมกลมเหมือนหัวเคนป่ะอ่ะเดินไป
เคนเขาบอกแล้ว
บ้านไหนบ้านนั้นมาหนูเนาะ
นี่ไงอันนี้ number one ครับเมื่อกี้เคนเขาบอกว่า
ป้าป๋าอยากได้ที่บ้านที่มีที่จอดรถสูงๆได้แล้วก็เตี้ยๆได้ด้วยเคนอยากได้เตียงสีอะไรพี่ริวเขาอยากได้เตียงสี red
นี่เลย
เมื่อเมื่อกี้โปเกมอน
เอาโปเกมอน
เอาเอาโปเกมอนเอาโปเกมอนโอเคโปเกมอน
อยู่ได้ไหมแต่ เป็นรูปภาพแม็กควีน
มีสระว่ายน้ำด้วยว่ะแต่ลงไม่ได้นะเอาเอาสระว่ายน้ำแบบนี้ไหม
สระว่ายน้ำมีหางตัวอะไรอยู่ด้วยเคน
มาจูงเคนหน่อย ลงบันไดเป็นเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอกเฮ้ยเฮ้ยระวังนะบอกดิ
เคนไปไหนอะลูก
ระวังนะ
มันตกน้ำตา
ไปเดินทางสวนเลยเดินทางสวนแล้วเดินทางซ้ายมามา บ้านเนี้ยจะเป็นบ้านที่เป็นต้องซื้อที่ดินก่อนใช่ไหมแล้วก็
ก็คือที่เนี่ยมาเลือก
ออกแบบได้
มาเลือกที่ดินที่เราถูกใจได้ไหมทั้งหมดสิบห้าแปลงด้วยกันพอเราเลือกที่ดินได้แล้วเราก็ค่อยมาเลือกแบบบ้านแบบที่เราอยากได้เคนอยากได้กี่ชั้น
ใช่ ก็เนี่ยเขาก็ เมื่อกี้เขาพูดมาแล้วเขาอยากได้บ้านกลมๆอ่ะกลมๆใช่
โอเคบ้าน ได้ทุกแบบอยากที่เราต้องการอยากได้แบบไหนได้หมดเลย
เนี่ยเข้าบ้านแล้วอะ
นะ
แล้วลองคิดดู
บ้านยังไม่ได้สร้างเลยลูกบ้านยังไม่ได้สร้างเลยเรามาดูไงอยากได้แบบไหนอ่ะ
แล้วลอง ลองคิดดูแต่ละบ้านที่เขาเลือกเนี่ยทั้งหมดสิบห้าแปลงใช่ไหมมีสถาปนิกชื่อดังระดับโลกนะมาคอยออกแบบให้ตามความต้องการของเราคิดดูว่าบ้านมันจะสุดยอดขนาดไหนนอกจากนั้นนะเขาอะยังคอยควบคุมการดูแลการก่อสร้างทั้งหมดในระหว่างที่เราแบบต้องสร้างบ้านอะ
ที่เราอาจจะแบบคุยกับผู้รับเหมาแล้วก็แบบคุยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาคุยให้หมด
เดี๋ยวจะเหมือนซิมอะเคยเห็นบ้านเหมือนซิมอะ
I got this feeling I can't describe. There's magic in the air, the world has come alive. And when I see you, you make my pulse rise. I never knew that I
ทางเข้าใช่ไหมครับของ Noble Curate นะครับเอาเป็นว่าผ่านละเพราะว่ารถผมสูงมากเข้าได้สบายนะสวยงามนะสิบห้าครอบครัวต้องพูดอะไรมีแค่ที่ดินแค่สิบห้า สิบห้าแปลงที่จะสามารถขายได้คือจะไม่วุ่นวายอ่ะมาดูข้างในกันดีกว่า อ้าวลมมาแล้วหนึ่งโอ้ยไม่เป็นไรลูกมาเดี๋ยวป่าเช็ด เอาเบอร์อะไรบ้างอ่ะ
นี่ทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วเดี๋ยวล้ม
เคนนั่นแหละเขาก็วิ่งไปอย่างนั้นละนะครับเราจะมาเลือกบ้านกันเนาะ
พี่ดิวมานี้ลูก
บ้านหลังไหนดี
เฮ้ยคนนั้นไปถึงนู่นแล้วน่ะน้องไปเลือก number แล้วอ่ะ
ไปนู่นละเคน
พี่ดิวมาเลือก number ไปแล้วอีกคนแล้ว
เด็กอ่ะเขาชอบพื้นที่กว้างซึ่งซึ่งบ้านปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมีพื้นที่เนาะที่นี่ก็จะมีพื้นที่กว้างๆแล้วก็อบอุ่นอะดูแล้วอบอุ่นตรงเนี้ยดูมันอยู่ง่ายๆเนาะแล้วก็เนี่ยพยายามเนรมิตบ้านที่แบบเราอยากได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเนาะว่าว่าบ้านสามารถทำอะไรบ้างนะครับ
Out of nowhere and into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere.
ครับ สวัสดีครับคุณเบียร์คุณ
สวัสดีค่
สวัสดี
ดี สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบส Bespoke โครงการ Noble Curate ครับ
ค่ะ
อ๋อเป็น bespoke โอเค
โอ
ใช่ครับ
โอเค้
วันนี้จะมาต้อนรับคุณเบียร์และครอบครัวเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับ
ขาดขาดหนึ่งคนคือลูกสาวแต่ลูกสาวเขาฝากมาแล้วว่าเขาชอบแบบไหนเขาบอกว่าให้มาคุยให้หน่อย
อ่า ยินดีเลยครับโครงการยินดีอย่างมากเลยครับ
ครับครับ ครับคือบ้านผมอ่ะมันก็จะเป็นเงี้ยมันก็จะแบบมีความต้องการหลากหลายคือจริงๆที่นี่มีสิบห้าแปลงใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็สิบห้าครอบครัวเนาะที่อยู่นี้เนาะโอเคที่ดินนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่อะไรไงครับ
ใช่ครับ ร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาจนถึงสองร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวาครับ ราคาเริ่มต้นที่แปดสิบถึงร้อยยี่สิบล้านครับ
ถ้าราคานี้ต้องหยุดซื้อรถก่อนสักสักสักหน่อยนะ <laughs> มันก็หลายมันก็หลายตังค์กันนะ
ไม่ทำเลทอง
อ่าแต่เมื่อเช้าผม
ทำเลเขาคือเขาจุดเด่น
เมื่อเช้าผม ตีกับเมีย
อ่าฮะ
ผมจะซื้อรถนี้เขาบอกไม่ให้ซื้อเขาบอกบ้านก่อน
อ่า
เอาจริงๆ
แล้วก็เขาเขาบอกว่าบ้านปัจจุบันเนี้ย
ครับ
เนี่ยนะ
คืออันหนึ่งคือมันเก่าละหลายปีละ
มันขี่คอกันอยู่อะตอนเนี้ย
อ่า
อ่าแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่มีที่เก็บ
ครับ
อ่านี่เขาบอกเขาอยากมีที่เล่นให้ลูก
อ่า
ใช่
อ่าแล้วลูกเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกเขาชอบอังปังแมนชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบตัวการ์ตูนแล้วผมก็บอกว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องรถมาก
อืม
เมื่อกี้พี่เห็นไหมรถผมอะสองเมตรสี่สิบปกติรถที่ไหนอะใช่ไหม
อ่า เขา อ่า ใช่
ลงรถปกติเข้าไม่ได้ต้องบอกก่อนนะลงคันกระบะเนี่ยเข้าลงรถปกติที่บ้านที่แบบเขาทำเสร็จแล้วเข้าไม่ได้นะคันนี้อีกคันนึงก็ดันเตี้ย
อ่า
ฉะนั้นก็คือสูงมากไม่ได้
ครับ
มีเนินไม่ได้งั้นเราก็ต้องสร้างที่มันแบบเหมาะเหมาะกับรถแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหาว่าเอาแต่รถอีก
เหมาะกับรถไม่
อ่ะเหมาะเหมาะกับคนก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่เราเราความรู้สึกว่าเบียร์อยากมีรถเยอะๆเบียร์ก็ต้องมีบ้านไว้จอดรถป่ะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจก็เลยมาดู
เออแต่ตอนเนี้ยบ้านมันก็ไม่พอคราวนี้ก็เราก็
ครับ
อืมอืมอืม
มาหาขยับขยายเนาะ
พี่บอกว่าทางทาง Noble Curate เนี่ยก็คือเหมือนว่าสามารถออกแบบไปตามที่เราชอบนี่มันพิเศษยังไงครับ
พิเศษตรงที่เราได้คัดเลือกหกสถาปนิกครับจะมาร่วมออกแบบไปกับคุณลูกค้าตั้งแต่ทางเข้าบ้านไปจนถึงอยากได้กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำรวมไปถึงสไตล์บ้านต่างๆเนี่ยเราสามารถที่
อื ม
อืม
จะร่วมออกแบบไปกับหกสถาปนิกที่ทางโครงการได้คัดสรรไว้เลย
All this love is straight out of nowhere, out of nowhere, out of nowhere. I've never fallen in love so deep. I run, I trip, I fall.
ก็คือเราก็ต้องมานั่งคุยกับสถาปนิกว่าเราอยากได้แบบไหน
คือนอกจากออกแบบให้แล้วเราอยากได้อะไรวัสดุ
วัสดุ
อืม
วัสดุอะไรต่างๆคือก็
วัสดุแบบไหน
ครับ
แบบตอนนี้ in trend อะไรหรือว่าเทคโนโลยีอะไรก็คือสามารถ
ใช่ครับ
แนะนำให้เราได้หมด
แสดงว่า Noble จะเป็นคนเป็นคนกลางที่จะเข้ามาช่วยดูตอนที่บ้านสร้างอยู่ถูกไหมฮะ
จริงๆต้องใช้คำว่าตั้งแต่บ้านเริ่มออกแบบเลยดีกว่าครับเรามีทีม
อ๋อแต่เริ่มออกแบบเลย
ครับที่เข้ามา คอยที่จะประสานงานรวมไปถึงนำ
อ่า
อืม
เสนอวัสดุต่างๆนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้คุณลูกค้า
อืม อืม ผมจะบอกว่าคนแบบผมก็มีนะ
ครับ
<coughs> คือบางทีเราขี้เกียจมานั่งคุยรายละเอียดเยอะๆเราบอกความต้องการเราเราบอกว่าเรา
ครับ
request แบบเนี้ยเช่นบอกว่าอยากได้บ้านแบบรูปทรงที่มันเป็น
อืม
modern
ครับ
หรือแบบอยากได้ความเป็นยุโรปอันเนี้ยสถาปนิกเขาสามารถออกแบบได้โดย
ครับ
Noble เนี่ยก็จะเป็นตัวกลางที่จะคอยคุยให้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อ
โอเคแล้วภายใน
ื ม
interior ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปคุยกันเลยว่าอะไรได้แบบไหน
ใช่ครับ
ฉะนั้นแปลว่าบ้านสิบห้าหลังตรงเนี้ยสิบห้าแปลงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ถูกครับ
ดีไซน์
มันต้องไม่เหมือน
แต่บอกก่อนนะ
เฮ้ยเราอาจจะมาไม่ไม่งั้นเรามาทีหลังแล้วเราก็จิ้มมาเอาแบบบ้านแบบคนนี้
บอกก่อน แต่ผมกล้าพูดว่าบ้านสิบห้าหลังที่เนี่ยเท่ทุกหลัง แน่ถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าคนที่ออกแบบเนี่ยมีชื่อเสียงทุกคนนะอย่างนี้อย่าง
ถูกครับ ครับ
ไม่ใช่ผู้แบบออกแบบธรรมดาเป็นสถาปนิกที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมือแล้วก็ได้รับการยอมรับของของคนทั้งประเทศอยู่แล้วอ่ะ
อืมทุกบ้านเขาก็จะมีไอ้รสนิยมอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีความต้องการคล้ายๆเราคือไม่ได้ต้องการบ้านที่สำเร็จรูป
ครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าอยากได้บ้านที่มาตอบความตอบสนองความต้องการของตัวเรา
ผม ผม
เราว่ามันก็คล้ายๆไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันละส่วนหนึ่งนะแล้วก็มันเหมือนแบบเวลาใครเข้ามามันจะรู้สึกแบบเฮ้ยหมู่บ้านนี้มันเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย
อืม
อืมบางทีอาจจะเหมาะกับคนที่ต้องต้องพูดงี้นะ เงินน่ะอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาหลักเขาหาเงินมาเนี่ยเขาก็เหนื่อยมาเนาะอาจจะให้รางวัลชีวิตตัวเองเนี่ยแต่ดันแบบไปดูที่นู่นที่นี่มาแล้วมันดันไม่ไม่ตรงสเปคอะอ่ะอย่างผมผมบอกเนี่ยบ้านเนี่ยเอาง่ายๆของผมอะลำเนี้ยบางทีเข้าไม่ได้
ครับ ครับ อืม
เอาแค่นี้ก็จบละบางทีเรามามาสตาร์ทแต่ต้นแล้วก็แบบลูกชอบแบบนี้เราชอบแบบนั้นคือมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบเราจะไปเดินเจอบ้านสำเร็จรูปที่แบบเราชอบทุกอย่างถูกปะผมเคยเปิดเปิดดูตามบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดีนะ
ครับ
แต่แม่งติดตรงนี้ว่ะอันนี้ก็ดีแต่ว่าเอ้ยถ้ามันทำไมไม่ไม่เป็นแบบนี้อันนี้ก็ดีทำไมมันไม่ไม่เป็นสองชั้นทำไมมันดันเป็นสามชั้นอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละคนมันความความต้องการไม่เท่ากัน
อืม อืม
ครับ
ฉะนั้นก็เลยพาทุกคนเนี่ยคนดูเนี่ยมาดูที่นี่ซะว่าแบบสิบห้าแปลงตรงเนี้ยที่ยังที่ยังมีให้ขายอยู่เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าตอบโจทย์คนที่แบบอยากจะสร้างบ้านจาก tailor-made อ่ะ
อืม
อ่าบิวบอกพี่สิริวอยากได้บ้านยังไง
น้องโฟมเหรอคะ
เออ เคนอยากได้บ้านแบบไหนเคน บ้านโปเกมอน ผมว่าสำคัญมากเรื่องการออกแบบหาคนออกแบบมืออาชีพออกแบบให้นี่สำคัญมาก
ไม่ได้ง่ายๆนะ
ไม่ได้ง่ายๆบอกเลยไม่ได้ง่าย
อยู่ดีๆถ้าสมมติว่าไปซื้อที่แล้วอยากจะไปให้สถาปนิกทั้งหกท่านที่พูดชื่อมาเนี่ย
อ่า
อืมอืมอืม
มันไม่ได้แบบไปปุ๊บได้ปั๊บนะ
อืมอืม
คิวคิวทองแต่มาที่นี่คือจบสถาปนิกจบออกแบบจบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีคนช่วยประสานงานด้วยฮะ
ใช่คืออันนี้ไงนะประหยัดเวลาชีวิต
อันเนี้ย ผมบอกนะโคตรเหนื่อยประสานงานคุยเองเนี่ยเหนื่อยมากบางทีขอทวนอีกทีนึงคือราคาราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับแปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ
แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ
ขึ้นอยู่กับขนาด
แล้วก็ ตกแต่งต่างหากเนาะ
ใช่ครับ
ค่าสร้างต่างหากนะครับนี่คือราคา
อืม
ค่าสร้างก็ต้องมีประมาณ
ที่ดิน มันก็ขึ้นอยู่กับแบบเราครับเราอยากได้บ้านอลังการขนาดไหนมันก็ขึ้นไปแล้ว
สามสิบสี่สิบอันนี้ไหม
อ่าโดยประมาณครับ
แต่ ถ้าเทียบเนี่ยลองขับดูแถวๆเนี้ยบ้านสำเร็จรูปก็ราคาไม่ได้หนีไปจากตรงนี้นะ
ครับ
อืม
แล้วเรายังต้องไปทำเพิ่มถ้าเราแบบว่าไม่ถูกใจ
อ่า
ใช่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 
แต่อันนี้คือเสร็จแล้วจบเลยอะ happy อะ
อืม
If I don't try now, the chance will Slip away. I'll bury all my.
อยากได้พื้นที่สำหรับปาร์ตี้อ่ะเพราะว่าเบียร์เขา
เพื่อนผมเองมีปาร์ตี้
อืม
ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้เนาะโรงรถสระว่ายน้ำบาร์บีคิว
ใช่อ่า อ่า
สนามเล่นให้ลูก
เอารถใกล้ผมมากกว่าให้เมียใกล้ผมอะ
แล้วเดี๋ยวเอาเตียงใส่ไปในห้องจอดรถให้ด้วยไม่ต้องขึ้นข้างบนเบียร์
อ่าครับโอเค
ขออ่างครับ
ต้องเป็นแบบบัสทับเลยเนาะ
เพราะว่าถ้าไม่มีอ่างผมจะไปอ่าง ไอห้องรถอะครับขอเป็นพื้นแบบหินอ่อนแบบสีดำๆให้มันเห็นแบบเงารถ
ครับกาลาดอ
กลับมาเรื่องรถอีกแล้ว
ขึ้นมา เอาจะสร้างบ้านทิ้งสร้างให้รถด้วยดิ
นี่ตกลงมันสร้างบ้านให้รถหรือสร้างให้คน
เราคนชอบรถอะอะไรนะ
นะ
สร้างให้คนอยู่
เอาเอาคนก็บอกมาสิเราจะเอาเรื่องรถอะเออ
I could be your alpha, I could be your Romeo. Tell them boys back up, I ain't going nowhere. I'ma fuck that back up, put it on your story so.
เราว่าบ้านออกมาสวยแน่นอนอะประเด็นคือตอนนี้ที่กลับไปหาตังค์ด่วนที่เราดีเนาะเราคงไม่สร้างบ้านช่วยๆอยู่แล้วอะเรา
อืม
ใช่
อืม
สร้างบ้านให้มันดีอะเพราะ
บ้าน
ครับ
มันต้อง
มันต้องอยู่ไปตลอดชีวิตอะ
ต้องเหมาะกันอะอืม
เอาจริง
เอาจริงๆนะบ้านเนี่ยสิบห้าหลังที่ทางเข้ามาเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเป็น museum บ้านสวยๆเพราะว่าดูแค่นักนักออกแบบสถาปนิกเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็ก็เป็นแบบมือดีนะต้องบอกเงี้ยต้องแบบ
ๆใช่
ใช่ครับ
มือรางวัลเพียบอะเอาเป็นว่าเป็น museum แล้วกันอันเนี้ยดูเข้ามาแล้วว่าตะการตะการตาเข้ามาเข้ามาก็ไม่เบื่อแล้วอะ
มันเหมือนเป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งแต่เป็นชิ้นใหญ่
บางทีอะ บางทีผมอาจจะขอไปวนเล่นรถวนรถเล่นข้างในดูบ้าน
จริง
สุดท้ายก็คือเหมือนแบบคุณค่าก็ต้องมาก่อนมูลค่าเราอาจจะมองว่าแพงนะ
ถูกต้อง
ครับ
แต่มันคือรางวัลชีวิตหรือคนทำงานเหนื่อยๆมาทั้งชีวิตอะอ้าวความสุขความก็เรียกว่า
บ้านมันคือที่ที่แบบ
ให้รางวัลใช่
ปลอดภัยที่สุดสำหรับเรา
ใช่ถูกต้อง
ครับ
คือไม่มีที่ไปไหนยังไงอยู่บ้านมันดีที่สุด
ใช่อย่างน้อยคือบ้านต้องอยู่แล้วรู้สึกแบบสุขภาพจิตดี
Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it. And I
นี่นะอันนี้เป็นบ้านเอ่อเป็นสองแปลงติดกัน
ใช่สำหรับคนที่อยากได้พื้นที่กว้างนะเขาก็มีเอากำแพงออก
นี่สองแปลงติดกัน คือ อืม
แล้วก็รวมพื้นที่ได้
นี่เริ่มเลยเนาะแบบสองหลังสบายๆเท่ๆ
กว้างมากกว้างมาก
ใช่ใช่ใช่ก็มีสองแปลง
หนึ่งไร่นะนี่หนึ่งไร่วางแผนไว้
คือจะบอกทุกคนนะการสร้างบ้านไม่ต้องไปกลัวว่าจะบ้านสร้างไม่เสร็จหรืออะไรไม่เสร็จทางโนเบิลอ่ะเขาสร้างบ้าน งานเขาคือสร้างบ้านอ่ะ
เขามืออาชีพ
สร้างมาแบบสามสิบปีแล้วอ่ะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้คือเขาทำได้อยู่แล้วเอาง่ายๆคือว่ามืออาชีพกว่าพวกเรา
จริงคือได้ยินแค่ชื่อนี้ปุ๊บอะอุ่นใจอะ
เราเนี่ย ใช่ ใช่ให้มืออาชีพเขาทำนะครับแล้วก็คือเราก็คุยแล้วก็มีทางโนเบิลเนี่ยเขาก็ช่วยประสานงานตั้งแต่ต้นจนจบจนจนบ้านเสร็จเนาะใช่ไหม
ใช่ จนบ้านเสร็จอะ ก็อย่างที่บอกเนาะทำเลก็ดีมากจากตรงนี้ขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวถึงไปทองหล่อแป๊บเดียวก็ถึงและที่สำคัญนะเมื่อเทียบกับราคาบ้านสำเร็จรูปแถวนี้แล้วนะไม่ได้แพง
นี่ผมถึงขนาดออกแบบว่าถ้าเกิดวันหนึ่งนะถ้าจะทะเลาะกับเมียเนี่ยผมจะไปนอนตรงไหนได้แล้วนะแล้วก็อย่างอย่างที่บอกคือเราก็รักรถเราก็อยากให้รถอยู่ตรงนี้อันนี้เขาอยากได้แบบว่ามีที่ทำอาหารอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ลองตัดสินใจดูแล้วแวะมาดูได้ที่นี่นะ
ใช่ ใช่ อยากได้บ้านในฝัน
อะไร เดี๋ยวไปทำงานเก็บตังค์ก่อน
สบายมากอยู่แล้วสำหรับเบียร์
นี่งานช้างเลยเนี่ยทำงานเก็บตังค์ก่อนต้องเปิดใจแดงอีกสาขาขาวเนี่ย ไปไปตัดสินใจทำงาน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 
Didn't take long, locked eyes when I walked into you, feeling of your red cup. And we got the same thing, probably like the same things. Didn't speak a word, but you know what's up. That connection is what you crave. You prayed on something to change. Fucked over a thousand times, think everyone's the same, but it's not the case right here, right now.